วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดโลกแห่งความมหัศจรรย์ของเหล่าสัตว์โลกด้วยกันค่ะ ใครชอบสัตว์เลี้ยงน่ารัก หรืออยากรู้เรื่องราวแปลกเกี่ยวกับสัตว์ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ เพราะวันนี้เราจะมาไขปริศนา สิบ เรื่องแปลกเกี่ยวกับสัตว์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน พร้อมจะไปตะลุยโลกของสัตว์กับเราแล้วหรือยังคะ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ ไปดูกันเลยว่า สิบ เรื่องแปลกที่เราจะมาเปิดเผยในวันนี้ จะมีอะไรบ้าง รับรองว่าฟังจบแล้วต้องร้องว้าวกันแน่นอน รู้ไหมว่าทำไมจิงโจ้ถึงกระโดดไปข้างหน้าได้อย่างคล่องแคล่ว แต่กลับเดินถอยหลังไม่ได้เลย มันเหมือนกับรถสปอร์ตที่วิ่งเร็วแรง แต่เลี้ยวกลับลำยากนั่นแหละ ลองคิดภาพดูสิ ถ้าจิงโจ้เดินถอยหลังแล้วสะดุดล้มขึ้นมา จะน่ารักขนาดไหน แต่จริงๆแล้ว สาเหตุหลักมาจากโครงสร้างร่างกายของพวกเขานั่นเอง ขาหลังที่ยาวและแข็งแรงของจิงโจ้ถูกออกแบบมาเพื่อการกระโดดเป็นหลัก ทำให้การเคลื่อนไหวไปข้างหน้าเป็นเรื่องง่ายดาย แต่การเดินถอยหลังกลับเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญเลยล่ะค่ะ ถ้าจิงโจ้เดินถอยหลังได้ ป่านนี้คงจะเต้นท่า back step เก่งกว่าเราไปแล้วแน่ๆเลย แต่จะว่าไปก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าจิงโจ้เดินถอยหลังได้ อาจจะสะดุดขาตัวเองล้มบ่อยๆก็ได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะ แม้ว่าจิงโจ้จะเดินถอยหลังไม่ได้ แต่ก็ยังมีทักษะอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะเลย เช่น การใช้หางในการทรงตัว หรือการเลียขนตัวเองให้สะอาด ดังนั้น ครั้งหน้า ถ้าใครเจอจิงโจ้ อย่าลืมสังเกตความน่ารัก และความสามารถพิเศษของเจ้าจิงโจ้นะ คุณรู้ไหมว่าทำไมถึงมีคำกล่าวว่าช้างไม่เคยลืม เพราะช้างมีความจำที่ยาวนานมาก พวกเขาสามารถจดจำสถานที่ คน และเหตุการณ์ ได้เป็นอย่างดี แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ลองนึกภาพดูสิ ช้างสามารถจำเส้นทางในการอพยพ หรือแม้แต่เพื่อนที่เคยร่วมฝูงกันมาตั้งแต่เด็กได้เลยนะ ความสามารถอันน่าทึ่งนี้ทำให้ช้างเป็นสัตว์ที่มีความฉลาด และน่าสนใจมากเลยทีเดียว เราอาจจะจำชื่อเพื่อนสมัยเด็กไม่ได้ทุกคน แต่ช้างกลับสามารถจำได้ แม้กระทั่งรายละเอียดเล็กน้อยเกี่ยวกับเพื่อนของพวกเขา นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของความจำช้าง เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะจากท้องทะเลลึก นั่นคือเสียงร้องเพลงของวาฬนั่นเองค่ะ เสียงเพลงของวาฬแต่ละตัวนั้นแตกต่างกันออกไป เหมือนลายนิ้วมือของคนเราเลย บางตัวเสียงสูงหวาน บางตัวเสียงทุ้มต่ำ แต่ทุกเสียงล้วนมีความหมาย และความสวยงามในแบบของมันเอง เสียงเพลงของวาฬไม่ใช่แค่เสียงร้องธรรมดานะ แต่เป็นการสื่อสารที่ซับซ้อนมาก พวกเขาใช้เสียงในการหาคู่ สื่อสารกันภายในฝูง และบอกเล่าเรื่องราวมากมาย เสียงเพลงของวาฬเปรียบเสมือนภาษาที่ใช้สื่อสารกันในโลกใต้ทะเลเลยค่ะ ลองนึกภาพดูสิคะว่า โลกใต้ทะเลของเรานั้น เต็มไปด้วยเสียงเพลงอันไพเราะของวาฬมากมายแค่ไหน ไหนใครว่าค้างคาวน่ากลัว แต่ที่จริงแล้วค้างคาวกินผลไม้หลายชนิด มีหน้าตาที่น่ารักน่าเอ็นดูมากเลย พวกเขามีดวงตาโต และใบหน้าที่เรียบง่าย ดูไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลย นอกจากนี้ พวกเขายังเป็นสัตว์สังคม ที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่อีกด้วย ที่สำคัญ ค้างคาวกินผลไม้ ยังมีบทบาทสำคัญ ในการกระจายเมล็ดพืช ช่วยให้ป่าไม้ของเรา มีความหลากหลายทางชีวภาพมากขึ้น ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณเห็นค้างคาว อย่าเพิ่งตกใจกลัว ลองสังเกตดูให้ดี คุณอาจจะพบว่า พวกเขาน่ารักกว่าที่คุณคิดก็ได้ เคยสงสัยกันไหมคะว่า ทำไมถึงมีคำว่า น้ำตา จระเข้ หลายคนอาจคิดว่า จระเข้ร้องไห้เพราะรู้สึกเสียใจ แต่ความจริงแล้ว ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด จระเข้มีต่อมน้ำตา ที่ช่วยหล่อลื่นดวงตา เวลาที่พวกเขาอยู่บนบก และการที่น้ำตาไหลออกมา ขณะที่กำลังกินอาหารนั้น เป็นเพราะกลไกทางชีววิทยาของพวกเขาเอง เวลาที่จระเข้กัดเหยื่อ และดึงเข้าปาก น้ำตาของพวกเขาจะไหลออกมาพร้อมกัน นั่นเป็นเพราะว่า ขณะที่ขากรรไกรของจระเข้ขยับ จะไปกระตุ้นต่อมน้ำตา ทำให้น้ำตาไหลออกมาโดยอัตโนมัติ ดังนั้น การที่เห็นจระเข้ร้องไห้ ขณะกินอาหาร จึงไม่ใช่เพราะความรู้สึกเสียใจแต่อย่างใด คุณรู้ไหมว่า งูบางชนิดเคยมีขา ใช่แล้วคุณไม่ได้ตาฝาดไป เรื่องนี้ฟังดูแปลกใช่ไหมล่ะ แต่เป็นเรื่องจริงที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบนะ นักวิทยาศาสตร์พบฟอสซิลของงูโบราณที่มีขาหลังอยู่ นี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า งูในอดีตเคยมีขา และวิวัฒนาการมาจนขาหายไป การที่งูไม่มีขา ทำให้พวกมันเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวในที่แคบ และล่าเหยื่อได้ง่ายขึ้น นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้งูวิวัฒนาการมาเป็นแบบนี้ วิวัฒนาการของสัตว์นั้นน่าสนใจมากเลยนะ รู้ไหมว่า งูที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ เคยมีบรรพบุรุษที่มีขาหน้า การค้นพบนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ เข้าใจวิวัฒนาการของสัตว์เลื้อยคลานได้ดียิ่งขึ้นเลยทีเดียว เคยสงสัยไหมว่าทำไมถึงมีข่าวว่ากบสามารถเปลี่ยนเพศได้ นี่มันเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งกันแน่ ความจริงแล้ว การที่กบบางชนิดเปลี่ยนเพศได้นั้น เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนและสารเคมีในสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น สารเคมีบางชนิดในยาฆ่าแมลง อาจส่งผลต่อระบบฮอร์โมนของกบ ทำให้เกิดความผิดปกติทางเพศได้ การที่กบเปลี่ยนเพศเป็นสัญญาณเตือนว่า สิ่งแวดล้อมของเรากำลังเผชิญกับปัญหาที่ร้ายแรง การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม เช่น มลพิษทางน้ำ ทำให้เกิดผลกระทบต่อสัตว์ป่าหลายชนิด รวมถึงกบด้วย ดังนั้น เราควรช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สัตว์ทุกชนิดสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข เคยสงสัยไหมว่าทำไมนกฮูกถึงหมุนหัวได้เกือบรอบตัว ลองนึกภาพดูสิ ถ้าเราหมุนคอได้ขนาดนั้น คงปวดคอแย่เลย แต่สำหรับนกฮูกแล้ว นี่เป็นเรื่องธรรมดา เพราะกระดูกคอของพวกมัน มีจำนวนมากกว่ามนุษย์ถึงสองเท่า นอกจากนี้ เส้นเลือดและเส้นประสาทของพวกมัน ยังมีความยืดหยุ่นสูง ทำให้สามารถหมุนคอได้ เกือบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา โดยไม่ทำให้สมองขาดเลือดเลย ความสามารถพิเศษนี้ ช่วยให้พวกมันมองเห็นเหยื่อได้รอบทิศทาง ทำให้การล่าเหยื่อของพวกมัน ประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเอง เคยคิดไหมว่า นกกระจอกเทศจะวิ่งเร็วกว่าม้า นั่นเป็นเพราะขาของพวกเขา ยาวและแข็งแรงมาก กล้ามเนื้อของขาใหญ่โต ทำให้กระโดดได้ไกลและวิ่งได้เร็ว ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ นอกจากนี้ ขนของพวกเขายังช่วยลดแรงต้านอากาศ ทำให้วิ่งได้เร็วขึ้นอีกด้วย ความเร็วในการวิ่ง เป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับการเอาตัวรอดของนกกระจอกเทศ พวกมันสามารถใช้ความเร็ว ในการหลบหนีจากนักล่า หรือไล่ตามเหยื่อได้อย่างง่ายดาย ทุกคนรู้จักนกเพนกวินใช่ไหมคะ นกน่ารักที่เดินเตาะแต่บนน้ำแข็ง แต่รู้หรือเปล่าว่า นกเพนกวินไม่สามารถบินได้ นั่นเป็นเพราะว่าปีกของนกเพนกวิน มีรูปร่างที่ต่างจากนกชนิดอื่น แทนที่จะมีปีกที่บางและกว้างสำหรับการบิน ปีกของนกเพนกวิน กลับมีลักษณะคล้ายครีบที่ช่วยในการว่ายน้ำ และดำน้ำได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้มันกลายเป็นนักว่ายน้ำ และนักดำน้ำที่เก่งกาจที่สุดในบรรดานกเลย การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็น และมีอาหารอยู่ในทะเล ทำให้มันเลือกที่จะพัฒนาความสามารถในการว่ายน้ำ แทนที่จะบินเหมือนนกชนิดอื่นนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้าง กับสิบเรื่องราวสุดแปลก เกี่ยวกับสัตว์ที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความบันเทิงไปไม่น้อยเลยนะ โลกของสัตว์นั้นยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอให้เราได้ค้นพบ ถ้าหากใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ที่น่าสนใจอยากจะแบ่งปัน ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ออกมาให้ชมกันอีกนะคะ
โคตรคอนเทนต์โคตรคอนเทนต์โคตรคอน